สิ่งนี้เป็นโรคสุดฮิตของผู้ใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน และสิ่งนี้เทียบเคียงได้กับโรควิตกกังวลประเภทหวาดกลัวเฉพาะอย่างตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ Nomophobia
ซึ่งก็แปลง่ายๆว่ากลัวการไม่มีมือถือ เรารู้สึกว่าเราจะกระวนกระวายทันทีถ้าไม่มีมือถืออยู่กับเรา หรือว่าเราจะต้องรู้สึกว่าต้องเปิดมาเช็คฟีดทุกๆ2นาที <laughs> ทุกๆนาทีอะไรเงี้ย โดยไม่มีเหตุผลเราก็จะเปิดมือถือขึ้นมา แล้วเราก็จะแบบขอเช็คนิดนึงว่ามันมีอะไรอยู่ในมือถือเราบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียบ้าง เอาวางไป ดูอีกดูอีกอะไรเงี้ยค่ะ
และมีข้อสังเกตอย่างไรครับว่าเรากำลังเข้าข่ายอาการโนโมโฟเบียแล้ว
ถ้าเราเช่นเราอยู่ในห้องประชุม อยู่ในห้องเรียน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มือถือเลย แต่ว่ากระวนกระวายมากเลย จะต้องหยิบมันขึ้นมาสักนิดนึง แล้วขอเปิดดูนิดนึง ขอเช็คนู่นเช็คนี่ ขอเล่นอะไรก็ได้อะอันเนี้ยเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราน่าจะติดมัน หรือถ้ารู้สึกว่าแบบตลอดเวลาเราจะต้องมีมันอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องเปิด เราจะต้องมีไว้เป็นเพื่อน ถ้าแบตจะหมด บางคนจะมีอาการแบบนี้นะคะ เฮ้ย แบตเหลือ 40% แย่แล้ว เราจะแบบอยู่ยังไง ต้องกระวนกระวายหาแล้วว่าที่ชาร์จแบตอยู่ที่ไหน เพราะว่ากลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้ทั้งวัน หรือแม้กระทั่งนั่งกินข้าวกับเพื่อน ฉันก็ยังไถฟีดต่อไป เออ แกว่าไงนะ แต่ฉันไถฟีด เออ ว่าไงนะ ไถฟีด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็น่าจะติดมือถือมากระดับหนึ่งนะคะ 24 ชั่วโมงของเรา เราอยู่กับมันมากแค่ไหนคะ ถ้ามันเกิน 20 ชั่วโมง หรือว่ามันเกิน 10 กว่าชั่วโมง คือเราไม่อยู่กับมันแค่เวลานอนอะแล้วเรากระวนกระวายใจที่ไม่มีมันอะเราต้องเริ่มพิจารณาแล้วค่ะว่าเรามีภาวะของการติดมือถือหรือเปล่า
ซึ่งโนโมโฟเบียอาจส่งผลกระทบได้ทั้งกับบุคลิกภาพ ร่างกาย จิตใจ และความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ มันมีผลอย่างแรกคือมันจะทำให้เรารู้สึกไม่มีความมั่นคงอะไม่มีความมั่นคงทางจิตใจว่าเราไม่สามารถทำอะไรโดยปราศจากสิ่งนี้ได้ อย่างที่2คือแน่นอนพอเราใช้มือถือเนาะมันต้องหากิจกรรมทำในมือถือ ซึ่งก็แน่นอนจะเข้าไปในโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้แอปพลิเคชันแชทต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้วิธีการหรือความสัมพันธ์ในการที่เราจะสื่อสารแบบ face to face หน้าคนต่อคนอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตจริงเนี่ยมันลดน้อยลง บางคนมีทักษะในการสื่อสารแบบนี้น้อยลง เราจะพบว่าบางคนแบบเฮ้ยทำไมเวลาเราคุยกันกับเขาบนออนไลน์คุยดีมากเลยค่ะเขาดูแบบคุยเก่งดูนู่นพอเจอหน้าเขาแบบไม่มองหน้าเรา เขาเขินอายเขาหยิบมือถือมากำไว้แล้วก็แบบมองมือถือไปแล้วคุยกับเราอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่มีความมั่นคงทางใจแล้วและทักษะในการที่จะ face to face ก็หายไป
อาจารย์แนะนำหากเรารู้สึกว่ากำลังมีอาการโนโมโฟเบีย
สมมุติว่าถ้าเรามีอาการที่เรารู้สึกว่าเป็นมากนะคะเราหงุดหงิดเราเริ่มกังวลใจมากเรารู้สึกว่าในทุกๆกิจกรรมที่เราทำอะค่ะเราขาดมือถือไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอย่างแรกก็อาจจะลองบำบัดตัวเองก่อนเช่นเอามันไปเก็บไว้ในกล่องหรือเอาไปวางไว้สักที่นึงแล้วลองเปลี่ยนตัวเองไปทำกิจกรรมอื่นมันจะหงุดหงิดมากนะคะช่วงแรกในการทำเพราะว่าเราคุ้นชินกับการที่มีมันอยู่ข้างๆตัวค่ะเริ่มจากการทำกิจกรรมในบ้านก็ได้ค่ะว่าเราไม่พกมันเดินไปทั่วบ้านแล้วเราจะทำกิจกรรมโดยที่ไม่มีหากิจกรรมอื่นทำที่เอาตัวเองออกจากมือถือถ้าทำได้เช่นการจัดสรรเวลาการทำกิจกรรมอื่นได้แล้วเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคเราห่างจากมันได้อันเนี้ยคิดว่ายังอยู่ในเลเวลที่ปรับพฤติกรรมตัวเองได้แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆอันนี้ก็อาจจะต้องพบคุณหมอในการที่ให้คุณหมอช่วยดูว่าบำบัดมันอย่างไรซึ่งมันจำเป็นนะคะเราไม่ควรรู้สึกว่าเราติดมือถือจนไม่สามารถทำกิจกรรมอื่นได้โดยที่ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เพราะมือถือไม่ใช่อวัยวะของเราแล้วก็มือถือก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้มันตลอดเวลาค่ะเรายังต้องดึงตัวเองกลับมาในโลกของการใช้ชีวิตจริงแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆได้อย่างมีความมั่นใจโดยที่ไม่ต้องมีมือถือ
Nomophobia ถือเป็นปัญหายอดฮิตของคนยุคดิจิทัล และเป็นโรคจิตเวชที่เป็นต้นเหตุของโรคอันตรายอีกหลายโรค หากรู้สึกว่ากำลังมีอาการ แนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน จำกัดเวลาการใช้งานให้เหมาะสม หรือลองหากิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่การใช้มือถือดูนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์